ว่าองค์ราชาเสด็จมา ว่าองค์ราชาเสด็จมาจากธานี บอกเรานี้อยากรู้จัก แล้วจึงเข้ามาทักทาย จึงมีความร้องตามกับรามปี ว่าถ้าพี่มีกองเก่า กากงานที่เป่ามากะ เรานี่หรือคือปอกกาจากแดนไกล มีมั่งไม้สินค้า และเราจะให้ราคาดี
หวัดดีครับ พี่ทั้งสาม
ฮัลโหล where you come from พี่อะไรกันนัง where you come from วัดเล่งมาจาก อังกฤษ ภาษาอังกฤษเตออ๋อภาษาอังกฤษไม่อาจเล่งว่ามั่งมาได้
ปันเรือ
เดือดร้อน
เดือดร้อนเรือ
อ๋อมึงอย่าลืมมาเต็งว่าตอนนี้รั่งมาอยู่เมืองไทยกันครักครัก มึงอย่าลืมมาโบรั่งมาได้เมียไทยตอนนี้ออก7 ล้านคนเลย ตอนนี้ไม่นานว่าโลกขึงวัวแดงเปิ้น มึงไปแล่ปลักเกียนจ้านุเพราะอาโบเมียเจ้าโบแกได้พัวรั่งว่ามาเจอไปยังกันครักครัก เราต้องงัดแรงไว้เลยต่อไปละตัดยางจางรังดู แรงไม่เป็นเดือดร้อนนั่น
รังมาอยู่จนกว้างเตยโตก
น้อยปันเรือกูลากว้าง วันนั้นกูไม่ติดจำได้กูไปวิ่งรถเครื่องอยู่แก่ลาดกระเจ็ด รังต้องคนแก่ๆรู้ไหมน้อย กำมันนะกูไปตรงโรงแรมไดมอนด์ พอไปตรงโรงแรมไดมอนด์กันทีนี้มึงว่ากูได้รังแก่ๆก็ตุกไป ผู้ใหญ่จำไม่รู้มาแต่ไหน พอเห็นกูตุกรังแกตักทันที
แกตักว่าเพื่อ
แกว่าวันนี้คลองนะตุกรังหัวเจ้าเจ้า กูว่าคลองผู้ใหญ่วันนี้ได้ลิงเต้นจ้องตัว
อะไรลิงเต้น
รังแก่ๆหน้าแดงมันลิงเต้น
แล้วมึงไปว่ามันร้อย
แต่กูยัดอะมันไม่รู้กว้าง รังพี่แล้วก็รู้จักลิงเต้นล่ะ
ตกลง
พอไปถึงโรงแรมไดมอนด์กูว่าวันนั้นเด็ด
ร้อย
กูเก็บตังค์ร้อยกันเลยรังไม่จ่าย
รังว่าเพื่อ
รังว่าอีนี่ลิงเจนไม่มีตังค์ แม่รังปลิ้นตามคน นั่นมาซื้อของเก่า
ครับมาซื้อของเก่าครับ
ฮัลโหล shake hand thank you
Thank you thank you thank you
ฮัลโหล thank you
กรุณาเอาแหวนผมคืนด้วยครับหยัดแหมม ตอดแว่นก็จะเร็ว
ด้วยไรกูกระริดติดตัวคืนกับคืนคืน มาซื้อของเก่า
ครับมาซื้อของเก่า
ไฮยาหุ่นดีนะเต็นนะ หุ่นดีคล้ายๆกับอบต.จำรูนหมู่ห้า หุ่นดีคล้ายๆกับผู้ใหญ่จามบ้านเรา หุ่นแบบนี้ก็เรียกว่าหุ่นตะเก
อะไรนะ
หุ่นตะเก หุ่นแบบนี้ก็เรียกว่าหุ่นคนพอได้ไม่ใช่หุ่นคนตอกแตก เอาแต่ผมแลออกในต้นคนรวย ว้าวเลดมือก็มีฮ่าแต่ไม่เป็นไรคุณมีเลดมือแต่ว่าผมมีเลดคอ
ในเลดคอมึง
เนี่ย
แหม่มมึงเลย ไอ้แหม่มเลยเลดคอ
อันจริงไอ้ยา ไอ้บ่าวนี่ต้องรวยนั่น
ฮะ
ไอ้บ่าวนี่ต้องรวยนั่น ตั้งในเป้าว่ากันเตี้ยเบิ้ลยัง
มึงวะ
เออ
ปล้นเอา ฮะ
ปล้น
คุณจะปล้นไกลเหรอ
เหมือนพี่
โจรวางเป็นปล้นอะไรยืนถึงโรงพักแหม่ ทุบทิบเปรตอะไรไม่รู้ กูเบื่อจริงเรื่องไอ้โน่นทุบทิบมึงเลยพอมึงทุบทิบแกตั้มตันตีคุณจะปล้นไกลเลยอย่าไปติดร่างใต้วัดไหลเปรตนี่ กูรับเลยเรื่องไอ้โน่นหน่อยเตียนจริงแรงว่ากูพาโน่นหน่อยไปลักรถเครื่องแกก็จ้ารถเครื่องก็จอดอยู่ใต้ทุน อันก็พอรถเครื่องก็จอดอยู่ใต้ทุนปั๊บก็เตียนมึงว่ากูลงมือรุ่นเบิดไม่ใช่เลยเลยเห็น กูรุ่นไม่ใช่ตันปนใต้ทุนมันก็หยิกท่ามเพอมึงวะยี่ห้อไร ยี่ห้อไร ไอ้ปนใต้ทุนก็ก้อนนะตัวเล่ย่อยไรเบิดอีตายกูเบื่อโล มันยังหยิกตามเปรต ตามจนว่าเจ้ากล้องนายยินออกเกียงมาตึงเป็นไงเล่ฮือเล่แต่น้องเหี่ยวไรวะ กูเล่นเกตายเล่นใจไม่เล่นนะป้อมอยู่ป้อมันยืนตื้อปืนบอกแวววับอยู่ ยิงไอ้ตายห้องที่
อยู่เรื่อยไอ้เจ๋งก็ดังไอ้กู หันมาซื้อของเก่า
ครับมาซื้อของเก่าครับอยากจะถามคุณว่ามีของเก่าขายบ้างไหม
ของเก่า
ครับ
เดี๋ยวกลับนึกดูก่อน เฮ้โครงรถตีบเอาไหม
อะไรนะ
โครงรถตีบ โครงรถตีบซื้อมาจากบิ๊กซี เอาไม้ลูกเบาตีบไปโรงเรียนพอดีมันปาไปเพื่อนรุมยกล้อเกียบหักไปแล้ว
ผมไม่ได้มาซื้อของประเภทนั้นหรอก
อ๋อไม่เอานะโครงรถตีบนะ
มีอะไรอีกไหมครับ
เดี๋ยวกับนึกดูก่อน ฮะ โคมเอาไหม
อะไรนะ
โคม
โคมอะไร
โคมอลูมิเนียม ยังดีแต่ว่าตายรู้ใจกิจหนึ่งแล้ว
อยู่ไหนครับ
เพราะดีปรีอยู่หลังบ้าน เพราะดีปรีหลังบ้านเนี่ยผมเทดินตุ้มแล้วโคมมากายเต้น
ไม่ต้องครับไม่ต้อง ไม่ต้องเราไม่ได้มาซื้อของแบบนั้นหรอก
อ๋อไม่เอานะโคมนะ
ไม่เอาครับ
ไอ้นู่ก็ไม่เอาไอ้นี่ก็ไม่เอาเอาบาทลวกอะไรไม่รู้
อะไรกำปริด
เออโน่นน้อยฮะมึงลองตามแลที่ว่าเกล็ดลิ้นเอาไหม
อ๋อ ว่าหุ่นนี้ไม่จะมาเจอเกล็ดลิ้นไหม มึงตามเลยดิแต่โน่นว่าแกมาเจออะไร
แล้วไม่ทราบว่าตั้นมาซื้ออะไรครับนี่
มาซื้อของเก่าประเภทเครื่องเงินเครื่องทอง หรืออาจจะเป็นเครื่องลายครามของใช้เก่าๆแก่ๆหรือว่าอาจจะเป็นพระเก่าๆแก่ๆก็ได้
พระเก่าๆแก่ๆก็ซื้อ
ซื้อครับ
เดี๋ยวจะซื้อพระแก่เดี๋ยวผมขายให้สองรูป
อยู่ไหนครับ
นอนเอที่วัดซอยทิพย์
แอมมึง กูปลักตาย ใช่ไม่ใช่ปลาแค่ปะนั้น ปลาเก๋าปลาแค่มาถึงปลาเครื่องไม่ใช่ปลาที่เป็นระดวงนอนเฮ้ย
เห็นแกว่าเจอพระแก่ กูว่ากันเจอพระแก่กูว่าจ้ององค์นั้นกูใกล้แล้ว เพื่อมันจะตรวจรอแต่เอ้ยกับฉันแล้ว
อ่ะเปรตกันกันบาปตายโอ้ง
จริง แล้วไม่ทราบว่าท่าน มาซื้อของเก่าประเภทนั้น
ใช่ประเภทนั้น
อ๋อ
ชื่ออะไรครับนี่
ผมชื่อหนูน้อยครับ
ชื่ออะไรนะ
ชื่อหนูน้อย
ตอนนี้มีงานทำไหมครับ
ฮะ
ตอนนี้มีงานทำไหม
ตอนนี้ เนี่ยตีนพลิกเมียอยู่เนี่ย
ผมถามว่ามีงานทำไหม
เนี่ยผมตอบว่าตีนพลิกเมีย
เป็นอะไรครับตีนพลิกเมียเนี่ย
ตกงานครับ
เหยียดแหมกูพลักตาย ตกงานว่าพลัดเลยแกตีนพลิกเมีย ไม่มีงานทำ
ครับไม่มีงานทำครับ
เมื่อก่อนทำอะไร
เมื่อก่อนตัดยางครับ
ทำอะไรนะ
ตัดยาง
ตอนนี้
เถ้าแก่ยิก
ทำไมครับ
ก็หาผมลักปั้นขี้ครับ ผมรู้เถ้าแก่หาเรื่องครับ
หาเรื่องทำไมครับ
ยางโลร้อยครับ ยางโลร้อยเถ้าแก่หาเรื่องตัดเองครับ วันนี้พอมาเหลือโล20มาเค้นเราไม่ตัด ที่ร้านตัดจมน้ำหน้า
แหม เปรียบกันกันนะมึง อัน ชื่ออะไรครับ
ชื่อหนูนุ้ย
คนหลัง
คนหลังชื่อไอ้เต้งครับ
ชื่อเท่ง
ครับ คนหลังนู่นอยู่คลองจะครับ ชื่อไอ้จีนวลครับ เมียมาขายยางแพ้แกงหมดแล้วไม่หันกลับบ้านครับ กลัวเมียตีครับบอกก็ไม่เหยียดแหมจะก้องบานหัวดอ
อันหน่อยก็
บอกเกลียงเดี๋ยว
อัน
แล้วไม่ทราบว่าตั้นชื่ออะไรชื่ออะไรครับนี่
ผมชื่ออินครับ
ชื่ออิน
ครับ
สมัยอิน
อันสมัยอินนี่ก็ป้าเมียมึงไปนวมนะแม่ ต่อยาวก็ใจแล้ว
ไม่รู้นึกว่าสมัยอิน
ผมชื่ออินเฉย
อ๋อชื่ออินเฉยๆนะ
ๆครับ ไปทำงานกับผมไหม
ฮะ
ไปทำงานกับผมไหม
ผมไม่ใช่มีตังลงทุน
ไม่ต้องลงทุนครับงานนี้ ไม่ต้องลงทุนอะไรแม้แต่สักบาทเดียวเดินนำทางผมอย่างเดียวเท่านั้น
ถ้าจะเดินนำทางได้รับเงินเดือน
เดินนำทางได้รับเงินเดือน
ว้าว ถ้าจะเดินนี่นะ
ครับถ้าจะเดินครับ
ว้าว ไอ้นี่จะแรงแรงจริงมันจะล็อกแรกล่ะ
พูดจริงครับ
พูดจริงไปจริง
ผมก็จ่ายจริง
ว้าวไอ้เจ๋งปอบกันแล้วเรือห่านแต่ได้เดินในระเบียนี่ ไปไหม
ไม่ไปปลื้อ ไปเลยไปเลยนี่ไม่ต้องคิดได้เลยนี่ไอ้อันแต่เดินนะบนเดือนนี้ นั่นแล้วกูจำได้นานแล้ว
กูกักเมื่อ ไอ้จีนวันไปไหมไปเลยไปปอลุดกาแปแกงว่ะ กาปนี้จีนวัน เดี๋ยวมึงพาล่วงนี้ไปหนังกล่าวกูหน้าบ้านผู้ใหญ่เดี๋ยวแกกูไปบอกเมียตะกำเดี๋ยวมาได้ เดี๋ยวเต็นกับผมไปหนังกล่าวโบนี้ไปบอกเมียตะกำ
แล้วตัวเองไม่มีเหรอ
ไม่ผมเมียตุมังนั่นนะ นั่นแหละเมียเลิก
ทำไม
พอได้ผมมีเมียอิสลาม พอดีพอไปมีเมียอิสลามตึงที่นี่กันจนว่าต้องก้าวตัวเราลำบาก พอก้าวตัวเราลำบากที่นี่กันผมบอกเมียมึงได้แก่เนาะได้แก่ตาตอง เก๊กเนาะเก๊กตาตองงานนี้ ไปอยู่บ้านเมียมึงวะกูบอกเมียแล้วว่ากูก้าวตัวเราไม่เป็น กับเมียว่าตึงก่อยแล่ก่อยแล้วก็ตำรือตึงก่อยตำตามก็นั่นเองกาทีนี้มึงว่ากูวันนั้นไปก้าวตัวเราไปกูน้องเมียพอตา ไปถึงพอตาหนังก่อน กูหนังกลางน้องเมียหนังลัง พอได้เวลาก็อาลูอาลู ดาวเลย เราก็กลมกราบ พอปูพอเห็นพอตากลมกูกลมกันนั่นเออพอดีก็บังคับให้กูหนุ่งปะตุ้ง พอหนุ่งปะตุ้งเดียนกับพอกลมเล็ดก้อยมันหล่อแวว พอเล็ดก้อยหล่อแววน้องเมียหนังอยู่กลางลังกับดีดเปลียกันเลย
น้องเมียดีเด็ดใกล้มึง
กูว่าอ๋อก้าวตัวเราก็มาทำปนี้เอง ร้อยกว่าก็ไปดีดเล็ดก้อยกันนั่นเออกวนไปเลยข้างหน้ากล้องพอตาหล่อแวว เวลากูดีดเปลียก็กันในเตียน เจ้าต่างตัวเรา
ไปมา
อย่าใจ บายใจกว่าป้า อ่านทำเลยนั่นจริงนะ
นี่กูมึงหวัดดีใจจนเหนือเต้น พอรู้ว่าได้งานทำตึง
นั่น นี่กูว่าไปก่อนไม่ใช่ได้ไปแล้ว
ไปทำเรือก่อน
ไปว่าไปเยี่ยมล้านเดียว
ปันเรือแล้วล้านมึง
ล้านกูแต่ว่าไม่รู้ก้าวที่แต่ว่าลูกแตงงักติดหน่อย
ล้านมึงเงิน
โอ้ไม่ใช่โรตีโอ้มึงรู้แต่กันแต่ว่าล้านกูทำเดี๋ยวพี่น้องเตี้ยเจออยู่เพื่อน
ปันเรือ
เป็นแม่ไม้มึงว่าคืนนั้นดมนึกเรือแตงเย็งกันไป แล้วแตงงักติดหน่อยแควกก็ไม่ออกต้องไปหม้อป้า
อันพี่น้องมึง
พี่น้องกูเป็นอยากต้องพี่คนที่ยอมม้อยนู้กับพี่น้องกูวะ ทำแต่พี่น้องเตี้ยจึงเป็น
เตือนไว้เลยโบ้แม่ไม้โบ้แม่ไม้แม่เกรียมต่างไรอย่าเอาตัวอย่าง พี่น้องไอ้นู่นหนุ่ยลาวเดิมบัตรีกันเยอะ อันนึกปือโจปือโจขึ้นมากระโตฮะท่าอันเบอร์อบตเตรีเบอร์อบตตำมานู่นนั่นก็ไปท่า อันจริงบุนี่ไม่ถูกบ่มันดีไปเบอร์นั่งป่อนพระไรปะนี้ นั่นอย่าไปเที่ยวดกเต็งไปเที่ยวแย่งกันไปแล้วเดี๋ยวจะผมมักติดในมัวแล้ว นะก็จะมาเดี๋ยวกูเตือนใหม่ๆตะกี้เตือนใกล้ก็เตือนใหม่ๆเตือนมาเพื่อ ก็เตือนแม่ไม้อย่าทำอะไรแปลงๆน้องอย่าเอากับลูกแตงเดี๋ยวจะหักติดใน แควกก็ไม่ออกไปไงหมอพามันน่าอายเหมือนข่าวที่ออกดังทั่วเมืองไทยเหมือนกับแม่ไม้ที่เมืองนคร ก็เตือนแม่ไม้ระวังเอาไว้เด็ดขาดอยู่คนเดียวและนึกอาจโปรดจำเรื่องนี้เป็นอุทาหรณ์ แม่ไม้คนดีต่อไปนี้จงพึงสังวรอยู่คนเดียวจำไว้นะหล่อนอย่าเอาลูกแตงนั้นไปแย่งใส่ แม่ไม้คนดีกวางพี่รักหน่อยเถิดสาวให้น้องเอามาเกลือยาวจะโยกจะเยาก็ไม่เป็นไร เขือยาวมันเหนียวได้ลูกเดียว10 ทีบายๆแล้วเอามาผัดกับหมู
ก็ได้
เป็นกับข้าวเขือยาวอบอีแหมมันกูปลักตายโอ้ฟน อย่าจ้าอยู่อัน เดี๋ยวมาทางนี้เมียกูดูอยู่บ้านแล้วมั้ยจำกะอยู่บ้านติดไปนั่งเล่นเก่งอยู่บ้านเคยแล้ว คุมครัวได้แล้วเมียก็ไม่ปลื้มเก่งปลื้มเก่งเจ้าเก่งยินเก่ง อันนั้นลูกพัวเราอยู่ปลื้มกันแล้วละละ ว่าเหนื่อยเหนื่อยกับเมีย นี่ไม่จะอยู่บ้านแล้วเราอยู่ไหน ไอ้ยะ จัดมันเหนื่อยฮะ น้องจ๋า น้องจ๋า เมียกูเจอมันเมียอบตขายเลย จ๋า จ๋าพี่มีข้าวดีมาบอกไม่รู้ไปเล่นเก่งอยู่แล้วไหม เห็นเมียเทงไหมอันน้องบอกว่าไปเล่นเก่ง พี่คอยจนแจ้งไปเล่นแกงที่บ้านเจ้านับ รุงแล้วไม่มาหรือว่าน้องไปตกจับ ไปตามบ้านเจ้านับเจ้านับบอกว่าไม่มี เห็นเมียเทงไม้หายไปตั้งแต่หัวค่ำเดินลงจากน้ำ เดินยำปะตุงรารา หรือไปเล่นแกง อยู่ที่บ้านเจ้าตา รุงแล้วไม่มา เจ้าตาบอกว่าไม่มี ตามพี่ตามตั้งแต่หัวเช้า ลูกร้องกินข้าวอารมณ์เจ้ามันดังอารมณ์มี แกงเย็นแกงลูกพัวน้องไม่ใหญ่ดี อวิบจนหูจีอะไรที่ไม่มีหน้าน้อง เห็นเมียเทงไม้น้องบอกว่าไปเล่นแกง นอนคอยจนแจ้งก็ยังไม่เห็นเนื้อทอง ไปผมเศร้าดีวิดปลาอยู่ที่ในคลองแกบอกเห็นน้องควันตาตามโพกาขี้ยางใครวะ ใครบอกท่านว่ากูตามบอกกาขี้ยางได้แต่โอ้งทีบายโยดี ไปดับป้าตากอ๋อนึกว่าใครบอกท่านว่าฉันตามบอกกาขี้ยาง ไม่นี่เกกดับป้าเราที่ไปพี่เจ๋งไปไหนอะพี่ไปโตโจว ไอ้ได้โตโจวโตโจวเป็นคำย่อเต้นใจว่านนึกอ๋อ ไม่ใช่เต้นใจว่านโตโจวตั้งจังหวัด อ๋อไปจำเพียพี่ไปเจอกวด ใจได้ก็ไปเจอกวด มู่โลกต้องรอยมันดิเตียที่ไปเจอกวดโลกได้เด็กดินกู ไม่ใช่ไปลงทุนเลยแต่จะเดินตามเต่าแกเดินเผือนเต่าแกนี่ เดินเดินแล้วก็รับเงินเดือนนี่เลยแกปลุกก็ตามแม่มัน ไปพบเต่าแกรวยลักตัน อันนี้ไปแต่ไปดับป้าเราที่เหลียวดับไปได้เบิดทางเดินยังแต่ปะตุ้งจนหนุ่งปืนเดียวอันนี้อ๋อ จนนักจนกูไปนี่เหยียดแม่ ปะตุ้งอย่างปืนเดียวเด็กๆพอปากก็มาที่หัวกินได้แล้วอ๋อตาย อย่างปากก็มาปืนก็หัวกิน นายแม่มอยู่บ้านนั้นนี่ตังเลือจากเปมวยวันนี้วันอาทิตย์เปทุกอาทิตย์ชาติเดี๋ยวไม่รู้พูด กีตาร์ดีกันตายอยู่เตะกู กันเล่นดีดแผลดีดแผลตายโอ้ นะกะมากกว่ามา น้องเอาตังนี้ไว้นะว่างรอยได้ครับ พี่จริงไปแล้ววันนึงไปเดือนไปเก้าเก้า กันไปแต่ในบุญนัวบุญนูเกล่าวอยู่ กันไปแต่ฮะไปแต่ ไปแล้ววันนู้ ฮะไปเป็นเดือนนู้ เนี่ยจริงใจอะมานึกว่าเรากดโอ้กดร้อยไปมั้ง นะเรากำลังเจอเนื้อตามานะแม่มันนะเฮ้ยเรานี่ไอ้นี่ ยับยับตรงตรงติด ไปดิ ยายนั่นฮะยายนั่นในลูกจับจักตรงเนี้ย จริง อุ้ย มึงจะเปลี่ยนกางเกงในตัวนี้ที กางเกงในตัวกี่ล้านจะไม่แกเปลี่ยนไม่ได้กี่ยางต่างปีอย่างมึง ยางไม่ใช่มีอย่างมึง ประหยัดเอาเกินไปเลย จือที่ชมพูแล้วปะนั้นเรา พอเปิดเอ็นบ่ได้จักจี้มั้ง พี่จริง อุ้ย ไฮ อย่าเรียกจะไม่จะอาบน้ำที่ โอ้เย่ อุ้ยไฮ อุ้ย ได้แรงได้แรงในเก็ตว่าก็วิตาย ดุดดักยางอย่างเจ็บนะ อย่ายกก้าไปนั้น โอ้เย่ โอ้เย่ my God darling
ไอ้จริงทำไม่ได้ที่เดินเว้ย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 
จริงโอ้
ตายเลย
กูดเปล่า เดี๋ยวกูแก้กูดเปล่าแกเถิดนะ ไอ้มึงอาบแล้วไหม ฮะอาบน้ำแล้วไหมไม่อาบเตี้ยกะมึงอาบน้ำดับตัวแต่กูจะกูดไม่ต้องเลย หนังกราวอันเลยนี่กูแก่เต็ดแล้ว
จริงโอ้น้ำปลาวันทำไม่ดี
ฮะ
น้ำปลาวันทำไม่ดี
เตะตุ้มมาแล้ว
ว้า จริงโอ้น้ำตัวเย็นปลุกที่
ปล่อยดับเด็กเจ้านู่น จะได้เจ๊ไป
ว้า น้ำในห้อง
น้ำในห้องยังแต่ว่ากูไม่ได้ตักไปให้เก็บกูเปล่า
เดี๋ยวกูขึ้นไปเอาเองนะ
ฮะกูขึ้นไปเอาเองอย่าขึ้นมานั่น
นี่ขึ้นไปตอนหนึ่งแล้วดิ
ว่าอย่าขึ้นมาเลย
โอ้ อยากได้ตีก็จริงแบบว่า เหยียดแหม่มเหยียดอยู่มันไม่จูดใจตั้นเลย ไอ้ยาลังกา กูก็ลืมไอ้พูดออกมาแต่เดี๋ยวมันได้นึกไอ้นู้มัน เจ๊งเออมึงกล่าวกูสักปักก่อนนะเออ นะ ไอ้ยา แมว แมวจ๋า แมว ช่วย ได้มาแต่ที่แยกน้องต้วน ใช้แกลบมาแล้ว นึกกันดิ ฮะนึกกันดิ ที่จ้า ไม่ เจ็ด ไปเล่นนั่งยิกบ้านเคยมาแล้วเดี๋ยว ฮะ ไปเล่นนั่งยิกบ้านเคยมาแล้ว ไม่ปลื้มกูโรตัน แต่น้องทุกวันมันแต่กูนี่ไปอยู่บ้านแม่แล้วเลย เราจะกลายใบอยู่ ร่างกายก็จะกลายสมบูรณ์อยู่ นั่น จริง แล้วกันนี่ เรา อยู่เรานี่ปรือ อุ้มเบื่อแล้วพวกคนใจใจนี่ เอาได้เอาดีเอาทุกวันเอาไม่มิ่นไม่เบื่อ อันนี้เวลาเราไม่ให้ถึงเลยเล่รู้ตำริดปึ้งปังปึ้งปัง อันนี้เล่หน้ายางรู้นี่คือไหนแต่ผมเมียไม่ให้แล้วกี้หน้าเราคอย พอคืนไหนเมียให้แล้วจอยกี้บางเปียบ เดินปิ้วลมลอดโจดลอดโจด เอาทุกวันกูนี่ไปอยู่ตาจี้บ้านแม่เหลาเลยบ้าบ้าไปนะ ตกลงกันแล้วเจ้าว่าอาทิตย์เอาได้ตรงวัน ตกลงกันแล้ววันไรมั้งวันที่มีเจระอู วันไรก็มีเจระอูวันพุธกับวันศุกร์ เอาได้แต่วันพุธกับวันศุกร์นี่ วันพุธได้ยังให้แล้ววันศุกร์ให้แล้ว อันเด็กคืนวันเช้ามาเที่ยวลูบลูบกำกำกูปล่อยยากเต็มไปทิ้งแล้ว วันนี้วันไรแกเที่ยวขึ้นมาแล้วมีเจระอูไหมวันนี้มีแต่เจระอู